สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Numbernine ทุกท่านนะครับวันนี้ขอต้อนรับกลับมาสู่รายการ Numbernine อีกครั้งนะวันนี้เราอยู่ในเกม ชื่ออะไรวะ ฮัลโหล Nopee เกมชื่ออะไรนะ
<laughs> ไม่รู้ชื่อเกมกวนที่อะไร
เกมชื่ออะไรนะ
Brawlhalla
นั่นแหละครับ
Brawlhalla
วันนี้เราอยู่กับ Nopee นะครับ เราจะมาเล่นเกม Brawlhalla กันนะฮะเราจะเล่นเป็นกันเป็นยังไงก็ติดตามชมกันดูแล้วกันนะครับ
กำลังโหลดไอ้สัตว์ยังไม่ได้เล่นคุย
อ้าว
<laughs> เราสู้กันเองเมื่อวานเนี่ย มาละ
3, 2, 1,
โอ้โห
ตัวคุณอยู่ไหนวะเนี่ย
กระโดด ตัวมึงตัวไหนวะแม่งไม่บอกชื่อไอ้
บังคับยังไงอะเนี่ย
มันสู้กันเองมั้งเนี่ยเฮ้ยเอาขวานเอ้ยมันเอา
สู้กันเอง เอ้ยเดี๋ยว
ตบเฮ้ยกูได้อาวุธแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยระเบิดเฮ้ย นี่กูของเพื่อนมึง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยคอนยึดแม่
เอ้ยขอสู้มันสู้มัน
เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วอะ
กูมองไม่ทันว่ะแม่งเร็วที่ผายไอ้เหี้ยเอาตบตัวเอง
แม่งเร็วมากเลยโอ้ย
<laughs> ตบเพื่อนตัวเอง
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้โอ้ย
นี่ หอกตบ
โอ้ยเอา โอ้ยตีกันเองได้ด้วย
เอาไอ้เหี้ยต่อยกูแม่ง ต่อยไอ้สัส
มันจิ๋วยังไงวะ
ตก
ไอ้ยังตีกันเอง
ตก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 ไอ้เหี้ยตกพวกกูไอ้มันตกกันเองได้ว่ะ
เออ
ตกมากมาก
อ้าวพี่ปะ ไอ้
เฮ้ยเหี้ยมันยังขึ้นมาได้เหรอเนี่ยเอา
เฮ้ยจะ
ไอ้ปุ่มอื่นมันทำไมมากแม่งงัดขึ้นงัดลงเอ้าไอ้เหี้ยกูปิว
โอ้ยโอ้ย โอ้โห
กูไปไหนอะ
เฟิร์สบัตเลย
กูได้คะแนนลบเลยอีดอก
อุ้ย
นี่ดิเจ็ดแม่ดูอาวุธมันดิ
เฮ้ยมันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้ งงสัตว์
เฮ้ยเอาชิบหาย
โอ้ยเหี้ยมีปืนเขาขี้โกงอีดอก
ไอ้เขียวไอ้เขียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตี้ยตก เอา
เหี้ยมีปืนอีดอกเอ้ย
เฮ้ยดูวันนี้
ยิงได้ด้วยว่ะยันโต้ อ้าว
อุ้ย
ไปปิวขึ้นเมียวไอ้เหี้ยโดนทุบตก
เอาไอ้เหี้ยตก
กระเด็นกระเด็นกระเด็นเย้กูได้คะแนนว่ะ
ที่ผายลบผ้านะ
เฮ้ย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  เล่นอะไรเหี้ยโคตรงงเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอา
แม่งน่าจะมีบอกชื่อแล้วแม่งเป็นทีมไอ้เหี้ยตกตกเอ้าเอ้า เอ้าอุ้ยเกือบแล้วกูเกือบกระเด็น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูปิวเลยอ่ะโอ้โห
แม่งโคตรขี้โกงเลย อ้าวอยู่ไหนแล้วอ่ะอ้าว
เหมือนว่าถ้าใครได้คะแนนเยอะสุดน่าจะได้ชนะไป ใช่ปะระเบิดตูมกระเด็นเลย
เอาโหแม่งเตะ
<laughs> อาวุธ ตูม เฮ้ยเฮ้ยไม่กูตกลงวะงง
อุ้ยโอ้โหกระเด็น
อ้าว
ไอ้เหี้ย-4เลย
คุยมาก นั่นแหละโดนค้อนทุบหัวไปในสัตว์ตกไปมึงดอกทอง ตกไปตกไปหมดตกไปเอ้ยเอ้ยกูตกเองเฮีย
เฮ้ยอย่าตีพวกเดียวกันเอง
ตกแล้วเว้ยโอ้ยได้2 คะแนน
โคตรขี้โกงเลย อ๋อมันจะมีชาร์จท่าไม่ตายถ้าโดนท่าไม่ตายเลยกระเด็น
เฮ้ ยอ่ะ เฮ้ย ผมตัวสีเหลืองเฮ้ยไอ้เหี้ยปิว
อุ้ย
ไม่ตกแหละ โคตรเหี้ยแม่งนำเลยอ่ะไอ้สัตว์เลยเหี้ย จอก อาวุธครับต้องการอาวุธกูมีตีนมีเท้าเนี่ยอาวุธหนักนั่นแหละ
เกมนี้ใช้จอยได้เลยนะเนี่ยเอาเหี้ยตก
แมว เฮ้ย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 เหี้ยมาก
อ่ะ ตกเองตกเอง
เออ เออ
อุ้ย
เออกระเด็นเออ
โดนแทง
เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เออโดนแทงแทงแทงเออแทงเอออุ้ยไม่ตกไอ้เหี้ยตกเอากลัว
5, 4,
แม่งนำแล้วอ่ะจัด
เฮ้ยไอ้เหี้ย-8
1.
-8
Player 1 wins.
กูได้ที่ 2 เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ที่สี่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เล่นเงินแบบโง่ๆเหี้ยไม่รู้เล่นไง เลือกตัวอื่นละ เอาตัวดีวะเอา
นี่ตัวนี้ดีกว่า
เอลดีกว่าไป มีอาวุธอื่นให้เปลี่ยนมาเนี่ยเหมือนยังไม่มีมีแค่2อาวุธมีธนู
มันน่าจะ in app purchase อะ
มาแล้วมา
Ember.
นี่ Ember
กินแอปเปิลเยอะจะเลือกตัวเหมือนกันสิอีดอก
จะรู้ว่าเลือกตัวไหนมันไม่บอกก็หน่อยว่าเลือกตัวไหน
กูเลือกตัวนั้นน่ะเลือกที่มึงเลือกเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรตัวเดียวกันเราจะได้รู้ว่าพวกเดียวกันไง
ควยมาก มันสู้กันเองพวกเวตันเดี๋ยวก็โดดถีบเลยไอ้ห่า มันไม่มีหมวดที่เป็นทีมเหรอวะ
เออ
มาแล้วตัวเหมือนกันที่แล้วครับ ตัวสีเหลือง
3, 2, 1, brawl!
มาแล้ว
เอ้ยจะ
สัตว์โอ้ย
นี่นี่ นี่
เอ้ยอย่า
นี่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 อ้าวชิบหายตกเอง
ระเบิดระเบิดเฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ยเหี้ยระเบิดปิวโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โหโดนเตะ
แม่งโคตรเหี้ย โอ้เย่โอ้เย่โอ้ยโอ้ยปิวเหี้ยตายแหละ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เอ้ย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 ดูดอมยิ้ม
โอ้ย โอ้ยทำอะไรได้วะเนี่ย
เหี้ยมันโยนค้อนใส่กูกูช็อก อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยกูกระโดดเลยตายอยู่เลย
โอ้ยอะไร เชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย
เอาอาวุธกูมา
โอ้ย
โด
KO เลย
กระตุน
Double knockout.
เฮ้ยทำไมกูบวก 4เอ้ยลบ4วะโคตรเหี้ยเลยอะ
เฮ้ยอย่าทำร้ายกันเอง
ตาย อย่า เฮ้ย อย่าทำนั่นกันเองดิ เฮ้ย
นี่แกแขนให้
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูเรียกหมาไหมด้วยว่ะ
ไหนหมา
เฮา เฮา ไอ้เหี้ยปิวเอ้ย
<laughs> ตก
ควยมาก กู-5เลย
เอ้ยเอ้ย
นี่เรื่องไหน ซับ
Shut down.
ชัดดาวด้วย
ดาว ตก
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
กูจำมึงตกเองไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันช้าด้วยวะอะไรวะ อุ้ย
เราน่าจะไปเล่นโหมดฝึกซ้อมก่อนนะจริงๆอ่ะ
ซ้อม ไม่ต้องฝึกแล้วขนาดนี้เก่งสัตว์ขนาดนี้
นี่เนี่ยเป็นโอ้ยเราเปิด
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยปิวหนึ่งนู่นเหี้ยมึงเกลียอาวุธนั้นว่ะอย่าเฮ้ยเฮ้ยตาย เหี้ยกูลง-4เลยอ่ะเหี้ยแม่งนำนะไอ้เหี้ยสีเขียวเนี่ย ไอ้สัตว์นี้ก็รอแดกกูเอาตก
โอ้ยโอ้ย
ตัวกูเนี่ยกูมองไม่เห็น กูไม่จ่ายตัวได้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยระวังโดนหนูกระเด็น
ทำไมมันชอบโยนเหี้ยมาใส่กูวะ
โอ้ยเกือบตาย นี่แบบไงล่ะ
ปิวตัดได้คะแนนแล้ว
นี่เป็นไงล่ะกระเด็นกระเด็น
ไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยกูด้วย
โอ้ย
ปิ
โหแม่งตบขึ้นฟ้าเลย
วเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยปิวจัดนี่เหี่ยวปิวเย็ดโด โอ้ย โอ้ย
นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาตกกันอีกเอ้า อุ้ยเหี้ยมันตกปิวโคตรเหี้ยเลยมันตกกระเด็นเลยอ่ะ สัตว์ อาวุธตัวนี้เหี้ยมาก ไม่ work เลย เอาไอ้ เอาไอ้ นี่มันเอาไปแล้วอ่ะคุยมากเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งเลยโอ้ยโหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
โอ้ย อุ้ยโอ้โหแม่งโยนคอน
อุ้ยปิวตัด
Nopee ช่วยด้วย
ปิวปิว
อ่ะเอาปิวปิวอ่ะชิบหาย
เฮ้ย
อ่ะ
เอ
-2 เลย
ยสัตว์
นี่เป็นไงล่ะปื้อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว โอ๊ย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 เหี้ยปิวปิวปิวไอ้เหี้ยนั่นเอาอีกแล้วไอ้สัตว์นี่ เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาจากทิ่มกูกระเด็นไหวสัตว์
Dominating.
กูแล้วแม่งต้องเล่นไอ้เหี้ยอาวุธนี้ถึงจะฆ่าง่ายใช่ไหม ปิวไอ้สัตว์ตบทีเดียว
Shut down. 4, 3, 2, 1.
ไอ้เหี้ยที่โหลอีกแล้ว
กูที่สอง ไอ้แม่งเกือบได้คะแนนนี่
Player 4 wins.
ที่โหลอีกแล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขำสัตว์
J C G G
level up เลย GG well play easy ไม่มีโหมดอื่นเหรอวะ แม่งไหนหาโหมดอื่นดิ ไม่มีจริงเลย
หมดทีมอ่ะ จะได้ไม่ต้องสู้กันเอง
สงสัยคงจะไม่มี ไม่มีทีมว่ะ เกมรูยังเลือกไม่ได้สงสัยเลเวลไม่ถึง15
ไทยเวล15
เลเวล15เฮ้ยกูเปลี่ยนตัวก็ได้วะกูเป็นกัปตันฮุก แล้วอาวุธกูก็คือปืน โอเค ปาแล้วกูตัวสีเหลืองเช่นเดิม
นี่อยู่นี่ดีกว่าดูท่าทางน่าจะสตรองดี
Sentinel.
ตอง เฮียนี่นะอาวุธแม่งไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อย่างนั้นอ่ะ สู้กับใครอีกคนเดิมเนี่ยไม่วะ
รอบที่แล้วครับ Nopee แม่งทำเราตกคราวนี้แม่งเจอเราแน่
โอ้โหด่านนี้เฮียมาก
3, 2,
รู้เลยว่าต้องเฮียด่านนี้เฮียจริง
1, brawl!
แม่งมีที่ยืนแค่3จุดแล้วก็เล็กๆทั้งนั้นเลย
เราจะอยู่ข้างล่างนะเราจะรอมันฆ่ากันให้ตายเราจะวิ่งไปตบ
อุ้ยอุ้ย เอ้าเฮียกูโดดขึ้นไป อย่าโอ้ย
เฮ้ยระเบิด
อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย แม่งโคตรเล็กเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
นี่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 โว้ยจะตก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 
กูมีแต่ อุ้ยกูมีแต่เท้าอีกสัตว์ กระเด็นเย็ดแม่
ตกเองไม่เสีย 3 แต้มเลย
อ้าวไอ้สัตว์ แม่งจริงก็ไม่เจอตัวมึงสีอะไรวะแม่งเหมือนกันสีเงินแน่เลย ไอ้เหี้ยนี่กูเกลียดไอ้เหี้ยพวกหอกไอ้สัตว์หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยโด เอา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 อย่า
เออ ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไปสู้กันที่อื่นได้ไหมอ้าวตก
โอ้ยแม่งเอ้ย ตาย5 -5 -2 โคตรเหี้ยเหี้ยจริง ปิวสิ ปิวสิดอก
เออ เรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อน อันนี้
เฮ้ยแม่กูต้องกระโดดแล้ว
Dominating.
อ๋อโดนมาเดติ้งแล้วอ๋อเรื่องนี้ใช้อย่างนี้
เอากูตกเอาเหี้ยเอาปิวซะมึง
Shut down.
เอา
เฮ้ยไอ้ขี้โกง
เอา
ไอ้
ไอ้ที่นี่แม่งตกกระเด็นเลยตัด
กูเพิ่งจะขึ้นมา
เอาอุ้ยโคตรเหี้ยเลย อุ้ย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 เกือบเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้
เอ
ยสัตว์
๊ฆ่าได้แล้ว
โคตรเหี้ย มาสู้กูมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูปิวเอ้ยเอ้ย
นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ลงมา
เอ้ย
ไอ้ยอย่าโดดดิ
เอ้ยเอ้ยเอา
อ้าว ตกตก ตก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 
เอายัดตก โคตรขำเลยสัตว์
เฮ้ยมาได้คอนแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวสีเขียวสีแดงของกล้วยมากเลย อ้าว
อุ้ย
อุ้ยสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยโยนใส่กูอีก
ยืนดูเพิ่ม
กระเด็นเย็ดแม่
ยืนดูยืนดู
-10 ตัวกูอยู่ไหนวะ อ้าวเดี๋ยวตกอีกไอ้สัตว์เดี๋ยวตก
ไปเลยตกไปเลย เออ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  เออ
ไปไกล ไปไกลไกล ไอ้เหี้ยสีแดงพ่อมึงตายอ่ะ
โอ้ย
ตัดไปหมดยัดแม่ double ว้าว
โอ้โห เติร์ด
triple เลยยัดเจ้ โอ้ยเฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์
ขอกูพักหน่อยได้ไหม
แม่งโยนของใส่กูโคตรหัวควาย ปิ้ว เดี๋ยวโอ้ยจัด โอ้ย
ไอสัตว์-12
โอ้ยเฮียปิวยัดแม่สตันเอ้ยแม่งได้
Knockout.
double เลยไอ้ควย ไอ้เฮียนี่ก็รอกูเลยใช่ไหมตก นี่อะไรอ่ะ
มาสู้กันมาสู้กันมาตัวตัวมา
มาตัวตัวน้อง เฮ้ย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 
เฮ้ยกูบอกตัวตัวไอ้ที่เขียวเนี่ย
Five, 4, 3, 2,
โอ้ยที่สามเลยกู
ไอ้เฮีย -12
Player 1 win.
แล้วเราก็รู้ครับทุกคนว่าใครที่โหล
What the fuck ที่หลังเล่นตัวโล่เลยวะมีตัวโล่ไหม
จี
ผมเล่นตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้เก่ง
โอ้มึงเล่นมาก่อนหรือไง
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่รู้ไงอันนี้รู้แล้ว
เออตัวหอก ตัวหอกก็น่ารำคาญ
Queen Nai.
อ๋อมึงเห็นเขาเล่นเนี่ยมั้ยไอ้สัตว์แหมเอาตาม ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้วิ่งเร็วแต่ damage น้อยลองดูดิ มีปีกบินได้ด้วยใช่ไหม ไอ้เหี้ยตัวเหมือนกันอีกแหละ
เออด่านนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
Three, two, one, brawl!
วัน เฮ้ยตัวกูไหนวะมองไม่เห็นตอนนี้
นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย อาวุธ ได้อะเอ้ยเหี้ยยังจะโดนอีก
เอ้ยเป็นไงล่ะ
อ้าวไก่ตำกู
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โคตรฟุกเลย เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมีอาวุธโคตรขี้โกงเลยสัตว์
อุ้ยมันระเบิดมากเลย
แกกระเด็นกระเด็น กูมีขวาน ขวานตบอ่ะ
ไอ้เหี้ยตกเองอีกแล้ว
ไอ้สัตว์นี่ เอาใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ให้กูได้อาวุธก่อนเนาะอ้าวเหี้ยตกโอ้ยโอ้ย
มันมีด่านที่ไม่ตกไหม
กูปิวแล้วไอ้เหี้ย
หยิบระเบิดหยิบระเบิดหลอยแม่งเลย
อุ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยตบกูกระเด็นทีเดียวโคตรเหี้ยเลยอ่ะ เอาแกไอ้สัตว์มึงไอ้สัตว์ธนูควยเลย เอ้ย เอ้ยเหยียดแม่กระเด็นไป
นี่ โอ้รู้แล้วรู้วิธีแล้วรู้วิธีแล้ว
อุ้ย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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อ้าวสัตว์กระเด็นนู่นเลย
อุ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ยนี่ หลายรอบแล้ว หลาย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นได้อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย กูกระเด็นอีกแล้วไอ้เหี้ย ไม่ง่าคะแนนเลยไอ้คุย
Dominating.
มึงโดดมาเนตติ้งแล้วอย่าไปยอม
โคตรเหี้ย
ชัดดาวไปให้ได้
แม่งเหมือนละแอคแท็กไม่เรื่องเฮียเลยละแอคแท็กกูเนี่ย เอากูกระโดด อุ้ย ไอ้สัตว์นี่ก็ชาร์จแต่ข้างบนอีดอก
นี่ไป
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วไอ้สัตว์นี่แม่งชาร์จใส่กูอีกแล้วตลอดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ทัดดาวได้เหมือนกันนะ
ไม่มีการโยนใส่กูอีกนะ อืมอืมอืม อืม เอ้ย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  เอ้ย เอ้
อุ้ยโอ้กระเด็น
ย เอ้ย เอ้ย
5,
โอ้ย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 ระวังผมนะครับโอ้ยสัตว์
2, 1.
โอ้ยโอ้ยที่สอง
เอ้ยไม่ที่โหลแล้ว
กูที่สองอีกแล้วไอ้เหี้ย
Player 3 wins.
เอ๊ไม่ที่โหลแล้ว
อีเป็นเหี้ยอะไรไม่เคยได้หนึ่งเลย แม่ง
เฮ้ย unlock แล้ว unlock new color
มันล็อกอะไรมึงวะ
new color
กูเลเวล1จะไป2แล้วเนี่ย
อะไรคือ new color what the fuck
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเล่นเป็นทีมไม่ได้เหรอ นี่ setting เดี๋ยวดูดิ
แม่งเหมือนยังไม่มีมันต้อง free for all ก่อนมันเรายังต้นๆอยู่เลยอ่ะมันเหมือนต้องเลเวลไปเรื่อย
งั้นเราเล่นไปเรื่อยๆเล่น
มันจะ unlock โหมด
เล่นทุกตัวเดี๋ยวดูดิ
กูเล่น random ดีกว่ามาแล้วกู
เออ random มาก
Random.
ดำแน่นอน
ตัวดำ
นั่นไงใช่ไหม ไอ้ตัวเฮียอะไรวะ
ได้ตัวอะไรวะไอ้เหี้ยได้ตัวนี้
กูได้ดำว่ะโคตรเฮีย มึงได้ตัวอะไรได้ตัวสีเขียว
ตัวธนูโอ้โหแล้วดูตัวธนู
เหมือนกันอีกไอ้สัตว์โอ้โหเหมือนกันสามตัวโคตรเฮียเลยอะ
3, 2, 1, brawl!
random ได้เฮียมาก โหแล้วนี่ด่านมีที่ยืนแค่ตรงนี้นะ
เอาไอ้สัตว์
ฟักมากไอ้สัตว์
เอาดอตตกตก
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยแต่ตัวเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย ไปไกลกูมาแต่ตัวเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมึงรอเลย
โอ้ยเหี้ยกระเด็น ต่อใคร เออ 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 ไอ้เหี้ยต่างคนต่างกระเด็นก็เหี้ยเลย กูไม่อยากได้อาวุธวะเออแม่ง นั่นแหละ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เอ้ย เอ้ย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  โอ้ยยี่กระเด็น
ตีตัวไหนวะ
ของกูตัวดำๆเนี่ยไม่เห็นเนี่ย
ไอ้เหี้ยดำนี่ใช่ไหม
เอาเหี้ยกูโดดโง่เกือบตกตายอ่ะ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเว้ย รอกูก่อนไม่ เสียคะแนนเลยกูเหี้ยมาก กูว่ากูต้องแพ้อีกแน่เลยว่ะไม่ได้หนึ่งแล้วเสียใจ ไอ้เหี้ยนี่ก็ต่อยอย่างกูนะจัด ประเด็น อ้าวอ้าว
เฮ้ยขอ1-1ได้ไหมแม่งมั่วมากเลยอย่างเงี้ย
หนึ่งหนึ่งด้วยมีสี่ตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งถุย
อุ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยสีเหลืองไอ้จัด
ตีเนี่ยพุ่งใส่แม่งเลย
โอ้ย โอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยคุยคุยคุย
โอ้ย โอ้ย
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 โอ้ย ได้คอแล้วจัด
นี่เอาหมาวิ่งใส่เลย
ได้คอแล้วได้คอแล้ว อย่าโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้โดมอนเนติ้งเลยว่ะ
ดอมิเน โอ้ยเหี้ยกระเด็นกระเด็น
อุ้ย เฮ้ยเหี้ยเอา
กระเด็นให้หมด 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 เอ้ย กระเด็นกระเด็น กระเด็นแม่งโคตรดีว่ะตัวเนี้ยเหี้ย มันคอนเหี้ยมากเลย อ้าวอ้าวโอ้ตายห่าเสียใจ เดี๋ยว เดี๋ยว ขออีกแล้วครับ
เอ้ย
เย็ดโด อุ้ยไอ้เหี้ย กระเด็นเย็ดแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเขียว
กระเด็นกระเด็นเพราะ
4, 3, 2.
2 1 เอ้ย19ยัดแม่โคตร
พอเลิกเกมแรกแม่งเลยได้ที่เหลือตาเลย
เลิก โอเคครับทุกคนเราก็จะมาพอก่อนนะครับสำหรับเกม Brawlhalla นะครับเราก็สนุกมากครับก็ได้มาเล่นกับ Numbernine TV ครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee เราจะมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเพียว
ตามนั้นแหละครับ